เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast กันนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่สิบกันแล้วเนาะ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ลุย ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วเราก็ได้ทำการนี่ครับผมไขล็อก เพื่อที่จะเอากุญแจนะครับ แต่ว่าพอดีกุญแจมันร่วงลงไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามลงไปเอากุญแจที่อยู่ชั้นล่างเนาะ โอเคครับ ไปไปไปเดี๋ยวเปิด เปิดกล้องก่อน โอเค มืดตึ๊บ อ่า นี่ไงกระไดลง โอ้โห เกมนี้ขาดกล้องไม่ได้เลย มันมืดเกินคำบรรยาย นี่นี่กระไดทางลง โอเค ไขยังไงให้กุญแจร่วงไปด้านล่างเนี่ยฮะเออ เสียงตึกตักตึกตัก ไม่ไว้ใจเลย โอเค บรรยากาศวังวิโวกวังเวง โอเค เดี๋ยวเราต้องเริ่มสำรวจ ทางด้านนี้ก่อนเนาะ เสียงไม้มันลั่นนะครับ นี่ไง นี่ไงห้องนี้ รู้สึกจะเป็นห้องซักรีดนะครับผมว่าจำไม่ผิด ห้องนี้หรือเปล่า นี่นี่นี่ไง นี่ไง นี่ไง ห้องนี้จริงด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง นี่ไงกุญแจหล่นอยู่นี่โอเค ได้กุญแจละ ไปกันต่อครับผม เราต้องตามหาหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น บรรยากาศมันมาอีกแล้วอะไรมันเห็นนะ มันเห็นเดี๋ยวก่อน ใจเย็นดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตี วิ่งเลย ต้องวิ่งสวนแล้วล่ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางขึ้น อันนี้มันลง โอ้จะตายเอา อึ๊บตามมาไหมโอเค มันไม่ตามมา <laughs> ตายแล้วโอ้โหวิ่งเลย โลกเบี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งสติก่อนโอเค เพื่อที่จะไปชั้นสามเนาะเพราะว่าเราต้อง ข้ามไปนะครับผม ไม่ใช่ประตูนี้ ประตูนี้มันล็อกแล้ว นี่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  เออประตูนี้สิ โอ้โหบรรยากาศ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ น้องกระโดดอีกแล้ว เอ้ย เกือบร่วง ตามรอยเลือดไปโอเค นี่ไง forward เฮ้ย นี่ไงได้ถ่านมาแล้ว ต่อลมหายใจ นี่ครับตามรอยเลือดไป คงไม่ใช่ทางนี้เนาะ โอ้โห เฮ้ยไอ้นี่ไง ตัวอะไรอะ มันจะกระโดดมาหาเราปะเนี่ย โอ้โหสุดทางด้วย อึ๊บ โอ้โห มือยิ่งเจ็บอยู่ เซฟเกมเลย ไอห้องนี้นี่นา ฮึบ จุ๊บเวรกรรม ชิบหายละ หายละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหยิ่งขึ้นยิ่งลง อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยจะเก็บ <laughs> จะเก็บถ่าน โอเค แล้วเราล่วงมาห้องไหนแล้วเนี่ย เอ้าล่วง ใจเย็นครับใจเย็น โอเค โอ้โหเดินไม่ดีมันล่วงลงไปด้านล่างนะเนี่ย เดี๋ยวรีโหลด <laughs> โอเคเรียบร้อย พร้อมลุย กระโดดข้ามไม่ได้เนาะ ฮัลโหลที่หลุมหลุมหลุม โอ้ยรอยเลือดมันมีสองอันอะ ไปทางนู้นมันไปได้ป่าวะ กระโดดข้ามไปได้ไหม อ๋อเดี๋ยวนะ ตั้งสติก่อนนะครับ ไอ้ตรงนั้นที่เรามา แล้วมาตกหลุมตรงนี้ลงไปด้านล่าง เข้าใจละ ตกใจ มันใช่ทางนี้ป่ะหรอกเฮ้ยได้แฟ้ม แฟ้มที่ไม่เคยเปิดอ่าน ขออนุญาตไม่อ่านนะครับผมเนื้อเรื่องเพราะว่าบางท่านอาจจะ รู้แล้ว ปิดกล้องไม่ได้เลย ใช่หรือเปล่าอ่ะ ไม่เห็นมีรอยเลือดเลย อ้าวล็อกทั้งนั้น ตกใจ แล้วบอกให้ตามรอยเลือดไปไหนวะ ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายแล้วกัน เฮ้ยผ่านโอเค มันมีให้เรามุดด้วย ระแวงเหลือเกิน นี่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  ฮึบ หายละ หายแล้วไม่ใช่แล้ว ดอนจอดเลยนะลูกพี่ สองตัว โอเคมืดอยู่ โอเคยังมืดอยู่ บางทีเราถือกล้องไปนี่ยังไม่รู้ตรงไหนมืดตรงไหนสว่าง มันไกลมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเห็นเราป่าววะ บรรยากาศวังเวง โดด เฮ้ยแสงไฟแสงไฟ โอ้โห มันหล่นลงไปได้เนี่ยแล้วก็กระโดดขึ้นมาทางนี้ ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคตั้งหลัก ลุยพร้อมกันนะครับ ไป อือหืออุ้ยกล้องกล้อง อุ้ยเดี๋ยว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  กล้องกล้องอือ โอ้โห เอา ล่วง ล่วงล่วงล่วง ตะกี้ใครเดินมา อือหือ อือหือเราไม่มีกล้องไปแล้วจะโอ้โห เอาอย่าง คุณต้องใช้กล้องเพื่อมองผ่านความมืด แล้วเราจะขึ้นมาทำไมเนี่ย แล้วตะกี้ใครเดินมาก็ไม่รู้ อืมแล้วมันหล่นไปตรงซอกไหนแล้วเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวนะครับประตูนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้ นึกว่าจะเจอบั๊กติดแง่ง ฮัลโหล โอ้โห เดี๋ยวจะหลอกให้เราขึ้นมาข้างบนทำไมเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็ต้องลงไป บ้าแล้ว ใครเดินมา ใครเดินมา โอ้ย เราไปทางไหนทางไหนเนี่ย ใจตัวหนังสือ <laughs> โอ้ลงไปด้านล่างอีก แล้วเราจะจำทางกลับมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ตกใจ อ่า <laughs> โอ้ย เดี๋ยวตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อน โอ้ แล้วใครมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย เอาไงครับ หยิบแล้ววิ่งกลับขึ้นมาข้างบนเลยเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่นี่ เวรกรรม เราไม่ไปยุ่งกับเขาดีกว่า เห็นขวดน้ำเป็นในนั่นไปได้ โอ้โห กำลังใช้สมาธิโผล่มาได้ เดี๋ยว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  อื้อหือเรามองไม่เห็นเลยอะ เอาเลยนะ เอาเราวิ่งเลยนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มันมาแล้ว โอ้ยกล้องแตก โอเคเราไปตามแสง จำทางก็ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย โอเคปีน ปีน วิ่งอย่างเดียวแล้ว โอ้โห โอ้ย เหนื่อยกล้อง ไปกับ เฮ้ยใช่ห้องนี้เปล่า หลง โอเค อึ๊บโอเค โอ้โห เหนื่อยจริงๆครับ ตามหาหลวงพ่อมาร์ติน โดด อ๋อนี่ไงโอ้โหแล้วเราอ้อมไปตั้งไกลเลย โอเคเซฟ ล่วงไปด้านล่างอีก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวทางนี้ไหม เอาเราไปยังไงต่อต้องลงด้านล่างเนาะ อันนี้กระโดดไปคง คงไม่ได้ ต้องทางนี้แหละ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงอะ นะเดี๋ยวเราเราหลบมานี่ก่อน ไม่ใช่ประตูนี้เนาะ แล้วไอ้คนนี้มันหมายความว่ายังไง มายืนเกาหัว
Only one way out. Only one way.
มีแค่ทางเดียวโอเค ทางไหนอะ
How do you know you're not a patient?
เอามาล็อกเลย อือรู้สึกห้องแถวนี้จะ คงไม่มีอะไรโผล่มานะ โอเค save เกม โอเคครับผม เดี๋ยว part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเรามาติดตามกันใน part ต่อไปเนอะว่าเราจะเจออะไรนะครับผม ก็โอ้โหกล้องเรา เสื่อมสภาพและเสียจอแตกนะครับผม เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใน part ต่อไปนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย